เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ สิบเก้า นะคะ The authors refer to work by Kammerer and others in uh, line fifty-six in order to เขาบอกเขานะคะบอกว่า author นะคะก็คือผู้เขียนใช่ไหมคะ refer to refer to นี่คือการอะไรคะทุกคน การกล่าวถึงถูกต้องไหมเอ่ย กล่าวถึงงานนะคะของ Kammerer Kammerer and others นี่ก็คือและท่านอื่นๆถูกไหมคะ เขาอาจจะเขียนหลายคนเนาะ ในไลน์ที่ ห้าสิบหก เนี่ย เพื่อที่จะทำไมคะ Choice A คือ offer an explanation Choice B introduce an argument Choice C question a motive แล้วก็ Choice D นะคะ support a conclusion Choice ไหนคะทุกคน Choice ไหนคะ offer an explanation นี่ก็คือการให้คำอธิบายถูกต้องไหมเอ่ย explain เนี่ย ให้คำอธิบายใช่ไหมคะ เป็นการอธิบายเพิ่มนั่นเองทุกคน Choice B นะคะ introduce an argument คืออะไรคะทุกคน ปกติเนี่ย introduce เนี่ยเราก็จะใช้แบบ let me introduce myself เป็นการแนะนำตัวอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ introduce เนี่ยก็คือแปลว่าแนะนำนะคะ introduce an argument ก็คือพูดนะคะถึงข้อโต้แย้งนั่นเอง an argument argument นี่คือแบบการโต้แย้งถูกต้องไหมคะ การโต้แย้ง ข้อโต้แย้งเหตุผลนะคะ การพิจารณาถกเถียงนะคะ การโต้แย้ง ข้อโต้แย้ง ข้อโต้แย้ง ข้อโต้เถียงอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือ ก็คืออะไรคะ เป็นเหมือน introduce เนี่ย แนะนำ ไม่ได้แนะนำเหมือน เหมือน เหมือน giving advice นะคะ ไม่ใช่แนะนำแบบอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีนะคะ แต่ว่าเหมือนแบบทำแบบบอกนั่นเองทุกคนบอกแบบเพิ่มข้อโต้แย้งอะไรอย่างนี้ question a motive นะคะ คืออะไรคะทุกคน motive นะคะ แปลว่าเหตุผลนะคะ เหตุจูงใจนะ ความประสงค์อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนหรือว่าเจตนานะคะ question a motive นะคะ question ปกปกติเนี่ยเป็นคำนามเนี่ย question ก็คือคำถามถูกต้องไหมคะ ในที่นี้เป็น verb นะคะ ก็คือแบบเหมือนแบบตั้งคำถามมาถามทุกคน ถามถึงเจตนานะคะ สงสัยในเจตนาอย่างนี้นะทุกคน support a conclusion conclude คือการ จะอะไรคะ มันจะมักจะมาตอนท้ายถูกต้องไหมเอ่ย conclusion คืออะไรคะ ข้อสรุปถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน support ข้อสรุปนะคะอ่ะมาดูกันนะ เราต้องไปดูที่งานของ um Camerer นะคะในงานในบรรทัดที่ ห้าสิบหก เนาะ ไปดูบรรทัดที่ ห้าสิบหก นี่ไงทุกคน According to Camerer and others, gift giving represents a symbolic ritual whereby gift giver attempt to signal their positive attitude toward the intended recipient and their willingness to invest resources in a future relationship. เขาบอกมาตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกมาว่า Camerer เนี่ย Camerer อ่ะศึกษามานะคะ แล้วก็ได้ผลนะว่าว่าคนแค่ของขวัญเนี่ยเขาพยายามที่จะส่งสัญญาณถูกต้องไหมคะ ว่าแบบเอ้ยเป็น positive attitude นะ เป็นความรู้สึกแนวบวก ความคิดแนวบวกถูกต้องไหมคะ ความรู้สึกความคิดที่ดีนั่นเองใช่ไหมคะทุกคน อ่ะ intended recipient and their willingness to invest resources in a future relationship ก็คืออยากที่จะรักษาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ถูกไหมเอ่ย ตรงนี้เนี่ยเขาให้มาทำไมคะ according to Camerer เนี่ยเขาให้มาทำไมคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ยทุกคน เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่า perhaps givers believe that bigger gift conveys stronger signal of thoughtfulness and consideration ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหมเขาบอกเรานะว่า เอ้ยเนี่ยคน คนที่เป็นคนให้เนี่ยมักจะคิดว่าของที่ใหญ่กว่าเนี่ยทำไมคะ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่แบบชัดเจนกว่านะว่าเอ้ยฉันฉันให้คุณเต็มที่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าแบบแสดงความเคารพเคารพใช่ไหมคะ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเขาก็เลยให้มาให้อันนี้มานะคะ เพื่อเป็นการทำอะไรทุกคน อ่าทำอะไรคะทำอะไรเอ่ย choice ไหนเอ่ย ให้มาเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการเพิ่มข้อโต้แย้งหรือเปล่าคะ เพิ่มข้อโต้แย้งไหม ไม่ถูกต้องป่ะคะ เพราะว่ามัน support กันเลยใช่ไหม เพราะว่าประโยคก่อนหน้านี้ก็คือ คือคนเข้าใจว่าได้ก็คือคนให้เนี่ยมักจะชอบคิดไปเองนะคะว่าการให้ของใหญ่เนี่ยแปลว่า แปลว่าแบบรักมากหรือไม่ก็แบบอ่ารู้สึกดีมากหรือว่าแบบเป็นการ send send stronger signal ใช่ไหม และทีนี้เขาก็เลยให้ Camerer มาถูกต้องไหมคะ และ Camerer เนี่ยก็บอกว่า ก็บอกว่าอะไรคะ คนมักจะทำไม คนมักจะพยายามที่จะส่งสัญญาณใช่ไหมคะเนี่ย พยายามที่จะส่งสัญญาณ positive ถูกต้องป่ะคะ มันไปในทางเดียวกันถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน มัน มันทำไมกันคะ มัน support กันนะคะ support กันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย question a motive ก็ไม่ถูกถูกต้องไหมเอ่ย เขาไม่ได้ที่จะสงสัยอะไรเกี่ยวกับเจตนาของเรื่องนี้หรือว่าของคำพูดนี้ถูกต้องไหมคะ เมื่อกี้บอกว่า support อันนี้มีคำว่า support พอดีเลย แต่ว่ามันเป็น support a ขอโทษค่ะ แต่ว่ามันเป็น support a conclusion ใช่ไหมคะ support ข้อสรุป ซึ่งมันก็เลยผิดใช่ไหมเอ่ย เพราะว่ามันไม่ได้พูดถึงข้อสรุปใช่ไหมคะ คำตอบเนี่ยก็เลยเป็น offer นะคะ an explanation เนาะ ก็คือเป็นการเพิ่มคำอธิบายให้นั่นเองทุกคน เขาแค่ให้เหมือนตัวอย่างขึ้นมาเพิ่มใช่ไหมคะ เพราะตอนแรกเนี่ยเขาก็มี statement มาว่า statement มาว่าเนี่ย เออแบบ higher price uh more appreciation อะไรใช่ไหมคะ เขาก็มี statement มาว่าคนคิดยังไง เสร็จปุ๊บเขาก็ให้ว่า according to Camerer blah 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 ใช่ไหมคะ มันเป็นการ support ประโยคก่อนหน้าเนาะ เป็นการให้ตัวอย่างเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ offer an explanation นั่นเอง ให้คำอธิบายเนาะ เรียบร้อยนะคะ ข้อ สิบเก้า นะ คำตอบก็คือ A N นะคะ The authors refer to work by Camerer and others in order to offer an explanation ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน เพราะดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม